สวัสดีทุกคน วันนี้เรามีการแข่งขันสุดจริงจังระหว่างของจริงกับของที่ทำมาจากช็อกโกแลต เชื่อฉันเถอะว่ามันจะต้องน่าจดจำสุดๆ และแน่นอนอร่อยด้วย อยู่กับพวกเราเราสัญญาว่าจะทำให้พวกเธอมีแต่รอยยิ้ม ฉันว่าในที่สุดฉันกำลังคิดค้นช็อกโกแลตที่ไม่มีวันหมด ฉันรู้สึกว่าในถ้วยมันยังไม่พอ ไม่ เธอกำลังทำลายทุกอย่าง ไม่หรอก อ๋อฉันเลยไม่มีสิ่งผิดปกติกับช็อกโกแลต มันกำลังเคลื่อนไหว ว้าว ช็อกโกแลตมันเพิ่งระเบิด เอ่อ เธอมีช็อกโกแลตเต็มหน้าไปหมดเลย ฮ่าฮ่า เธอด้วย แต่แปลกจัง แม้แต่ไอโฟนของฉันก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล เหมือนช็อกโกแลตแท่งเลย ดูสิ มันคือช็อกโกแลต แถมมันยังอร่อยด้วย จริงเหรอ เธอโกหกหรือเปล่า ขอฉันลองหน่อย มันยอดไปเลย ว้าว ดูสิ ทองของจริง ฉันก็ได้เหมือนกัน แต่ฉันว่ามีใครในพวกเราได้ช็อกโกแลต ทองก้อนของฉันกลิ่นหอมมาก บอกว่าเป็นฉันนะ งั้นก็ลองสิ ใช่ ฉันได้ช็อกโกแลต ฉันไม่ต้องการทองหรอก จริงเหรอ บางทีฉันอาจจะได้ช็อกโกแลตเหมือนกัน ฉันรู้สึกได้ แล้วเธอชอบไหม มันเป็นช็อกโกแลตหรือเปล่า ไม่ และไม่ พอกัดมันฟันฉันก็หลุดหมดเลย ใช่ เธอได้รับผลกระทบสุดๆ แต่ไม่ต้องห่วง ฉันมีแผน เธออาจจะไม่รู้แต่ฉันเคยเรียนหมอฟันมาก่อน อาปากกว้างๆ ฉันจะซ่อมมันให้เหมือนใหม่เลย ไม่ ฉันจะซ่อมมันด้วยทองของเธอ ว้าว ขอบคุณมากนะ ไม่เป็นไร นี่มันงานช้างเลย ครั้งนี้มาปิดตากันเถอะอเล็กซ์ แบบนี้มันจะสนุกยิ่งขึ้น ก็นี่มันง่ายมากเลย เอาไม่นะ ฉันได้พริก หวังว่าอเล็กซ์จะกินให้อร่อยนะ ปล่อยให้เขาจัดการมันดีกว่า เอาละมาเปิดฝากัน ฉันได้พริกที่ทำจากช็อกโกแลต เอาไม่นะ ฉันได้ของจริง มันต้องเผ็ดสุดๆ แต่เธอก็รู้อยู่แล้วนี่ เอางั้นฉันจะลองพริกหวานๆของฉันแล้วนะ ฉันว่าฉันคงไม่มีทางเลือกละมั้ง แปลกจัง มันไม่เผ็ดเลย ดูสิ มันทำมาจากช็อกโกแลต เดี๋ยวก่อนนะ บาร์บี้ เธอแน่ใจนะว่าของเธออร่อยอะ
Oh no!
ฮะ เอาไม่นะ อ้าวมันพริกอยู่ข้างใน ช่วยด้วย ฉันไม่รู้จะทำยังไงดี ฉันว่าน้ำจะช่วยได้
Okay.
อ๋อนั่นมันน้ำร้อน มันร้อน โทษที เดี๋ยวฉันกลับมานะ ระหว่างที่เธอไปนั้นฉันช่วยตัวเองก่อน เฮ้ยเขายังชั่วหน่อย นี่ไง ฉันเอานมมาเป็นถังเลย เพื่อเธอ ปิดตาไว้นะ ไม่ ฉันหายเผ็ดตั้งนานแล้วอเล็กซ์ ว้าว Pop It เจ๋ง มันคือของเล่นคลายเครียดที่เยี่ยมมาก เห็นด้วย มันดีที่สุดเลย แต่เธอไม่คิดมันแปลกๆหรอที่เราได้ของจริงทั้งคู่น่ะ หนึ่งในพวกเราต้องได้ช็อกโกแลตไม่ใช่เหรอ ฉันลองของฉันแล้วแต่มันกินไม่ได้ ดูสิ มีเครื่องหมายคำถามอยู่ด้วย น่าสนใจดี ของฉันก็มีเหมือนกัน มากดมันกันเถอะ นี่แหละที่ฉันกำลังพูดถึง ตอนนี้ฉันได้ทั้งของเล่นและก็เค้กที่ทำมาจากช็อกโกแลต โอ้มันเต็มไปด้วยของอร่อย นี่สิความฝันที่เป็นจริง ช็อกโกแลตรสนมของโปรดฉันเลย โอ้ฉันว่าฉันสามารถเอาช็อกโกแลตและ Pop It ของฉันมาสนุกด้วยกันได้ Bingo! นี่เป็นแม่พิมพ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับทำช็อกโกแลตเจ๋งๆเลย ฉันต้องการแค่อีกอย่างเดียว เสร็จแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ฉันก็มี Pop It ที่ทำมาจากช็อกโกแลตน่ากินสุดๆ อย่างน้อยก็ขอฉันกัดสักคำ ไม่มีทางหรอกยะ เธอแค่นั่งเฉยๆและพยายามอย่าอิจฉานะ ยายตะกละ แล้วก็ทำไมฉันถึงนั่งอยู่เฉยๆนะ ฉันก็มีโค้กเหมือนกัน ฉันแค่เทมันลงใน Pop It ของฉัน ที่เหลือก็ทำตามที่บาร์บี้ทำ เธอทำอะไรเจ๋งๆแบบฉันไม่ได้หรอก เดี๋ยวเราก็ได้รู้กัน โอ๊ย เจ็บนะ ดูสิว่าเธอทำมันลงไป ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ฉันก็แค่รีบกินไอติมโคคาโคล่าแสนอร่อยของฉัน ฉันว่าฉันน่าจะลองบ้าง เอาสิ ฉันแบ่งให้ก็ได้ อีกอย่างฉันคิดว่ามันเหนียวมากเลย งั้นฉันขอกินช็อกโกแลตของเธอดีกว่า เพราะเธอคงกินไม่ได้แล้ว งั้นฉันจะจัดการมันเอง เอาล่ะ ดูเหมือนว่าเธอต้องการความช่วยเหลือจากฉัน ฉันคิดว่ามันสนุกดี ฉันด้วย เยี่ยม กระบองเพชร ฉันต้องการมันพอดี ฉันก็ได้กระบองเพชรเหมือนกัน มันมีหนามเยอะมาก เออแถมยังคมอีกด้วย จริงเหรอ งั้นฉันต้องระวังสุดๆตอนฉันเช็คของฉัน เยี่ยม ฉันจะกินหนามของมันก่อน อร่อยอะพวกมันไม่ใช่หนามแต่เป็นขนม แล้วฉันจะกินให้หมดเลย อืม มันเป็นกระบองเพชรที่อร่อยมากเลย ขโมย อ้าว หนามคุกกี้ของฉันหมดแล้ว แต่ก็ยังดีนะที่ฉันมีตัวกระบองเพชรอยู่ นี่มันน่ามหัศจรรย์มาก ฟันสีน้ำตาลของเธอก็ด้วย พูดได้น้อยกินได้เยอะ กระบองเพชรของฉันเป็นของจริง เพราะงั้นมันไม่ง่ายเลยที่จะกินนะ แต่ว่าฉันมีความคิดดีๆแล้ว เพื่อที่จะให้ไม่โดนหนามตำฉันต้องโกนมันออกให้หมด ระวังหน่อย มันกระเด็นใส่หน้าฉันหมดแล้ว โทษทีไม่ทันมองนะ ตอนนี้ฉันก็มีกระบองเพชรล้นๆ แต่ทำไมต้องกัดมันด้วยล่ะ เพราะฉันสามารถเอาส่วนที่อร่อยที่สุดของมันออกมาได้ น้ำผลไม้ แถมฉันยังมีหลอดพิเศษสำหรับมันด้วย เออนี่มันห่วยสุดๆ ฉันอยากจิบมันสักหน่อย เอามาให้ฉันสิ เอาสิ ดื่มให้หมดเลย โอ้ อี ฉันรู้สึกจะอ้วก ฉันน่าจะบอกเธอว่ามันน่าเสียดสีเอ็นสุดๆ นี่มันคือน้ำผลไม้ที่แย่ที่สุดที่ฉันเคยลองเลย เย้ ไอโฟนใหม่ ถ้าเธอได้ของจริง งั้นฉันก็ได้ช็อกโกแลตสินะ โอ้ใช่เลย นี่มันช็อกโกแลตร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูนะ นี่คือไอโฟนพับได้เครื่องแรกของโลก แถมยังกินได้ด้วย เธอคิดว่าไอโฟนกินได้ของเธอดีกว่าของฉันเหรอ อ่าฮะ มันเจ๋งแค่ไหนที่เธอสามารถเอาขนมของเธอออกจากโทรศัพท์ได้ ทุกอย่างที่ฉันอยากกินจะออกมาอยู่บนจานเลย ขอฉันลองด้วยได้ไหม ไม่มีทาง ฉันอยากได้มากกว่านี้ โอ้ฉันไม่อยากกินแมลงสาบอะอเล็กซ์เอาไปสิ ฉันขอโทษที่ปฏิเสธเธอก่อนหน้านี้นะ ขอบคุณมาก โอ้แมลงสาบเอ้ย อีน่าขยะแขยงฝันร้ายชัดๆ อเล็กซ์มันอยู่บนหัวเธอน่ะ อะไร ไม่จริง ฉันไม่ยอมให้แกกินฉันหรอก โอ้ค่อยยังชั่ว ฉันอยากลืมว่ามันเกิดอะไรขึ้น มากินกันดีกว่า อร่อย ว้าว บาร์บี้เดี๋ยวนี้สิ มันเป็นกล้องที่ดีมากเลย ถ่ายรูปให้ฉันหน่อย ก็ได้ มันออกมาดูดีมาก ตอนนี้เธอก็ถ่ายรูปให้ฉันได้สิ
Hmm. Okay.
ได้สิ เธอดูตลกมาก หน้าอะไรอะ
Oh, baby!
เป็นไง ขอฉันดูหน่อย
What?
นี่มันเป็นความผิดเธอ ฉันถ่ายให้เธอดีมากเลยนะ โอ้ไม่ใช่เวลาอารมณ์เสีย ฉันได้กล้องที่ทำมาจากช็อกโกแลต เธอเห็นนั่นไหม มันเปลี่ยนแว่นตากันแดดของฉันเป็นช็อกโกแลตอะ บ้ามาก แต่ฉันขอกินมันก่อนนะ เธอไม่แม้แต่จะแบ่งฉันบ้างเหรอ
No.
เริ่มไปได้เลยงั้นฉันจะเปลี่ยนรองเท้าของฉันเป็นช็อกโกแลต ว้าวฉันอาจจะมีรองเท้าเทนนิสแค่คู่เดียว แต่มันก็คุ้มค่ามาก ช็อกโกแลตรูปรองเท้าอร่อยจัง ขอฉันกัดคำเล็กๆได้ไหม นะนะเดี๋ยวฉันให้กล้องของฉันเลย
No.
ไม่ไม่เอาอะ งั้นฉันจะขโมยกล้องของเธอ ฉันไม่กล้าหรอก โอ้เกิดอะไรขึ้นฮึฉันไม่ได้คิดมาก่อนเลย แต่ฉันก็ไม่ติดนะ ใครจะรู้ว่าบาร์บี้อร่อยมาก ที่ช่องของเราเธอจะเจอแต่ challenge เจ๋งๆ เพราะงั้นอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดอะไรสนุกๆ